ละครสั้นเรื่อง เมื่อลูกอยากขี่รถสกูปปี้อายไปรับชมกันเลย นี่แม่ผมขอขี่รถสกูปปี้ได้ไหมคะ
ลูกยังตัวเล็กอยู่ ลูกยังคงขึ้นรถไม่ได้ เดี๋ยวลูกจะทำอันตรายนะลูกนะ
หรอ ถ้าผมใหญ่มาแล้วผมก็ขี่ได้ใช่ปะผม
ให้ลูกโตก่อนนี้ได้ไหม
ได้ครับ วันนี้แม่จะพาผมไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะขี่รถจักรยานไปเที่ยวตลาดไง แม่จะพาไปซื้อของหวาน
เอาไม่ไม่ขี่รถไปหรอ
ได้บ่
ได้
เอารถ
เดี๋ยวแม่อย่าลืมเอาตังค์นะ
โอเค เดี๋ยวแม่เกี่ยม
ลูก
ออกมาเลย ไปเลย รีบไป
เดี๋ยวผมรออยู่หน้าบ้านก่อนนะ
โอเค ลูกออกมาเลย แม่จะพาไป
ไม่ผมรออยู่หน้าบ้าน เสร็จแล้วเหรอแม่
โอเค เสร็จแล้วออกไปเลย ไปนะลูก
ไป แม่อย่าวิ่งเร็วนะไหมผมวิ่งไม่ไหวกับแม่
ไปเลย
จักรยานแม่ขี่ได้หรือเปล่าอันนั้นมันเป็นของเด็กไม่ใช่ของผู้ใหญ่นะ นั่นไงรถสกูปปี้นั่น
เราขี่รถจักรยานได้ไหม
แต่แม่ขี่ขี่ได้หรือเปล่า
ได้สิ
แต่มันไม่มีจักรยานตัวใหญ่นะ
ไปเลยเรา
แม่จะพาผมไปไหนเหรอเนี่ยออกไปเดินทางตั้งแต่เช้าอีก
เดี๋ยวเราจะเลาะบ้าน
แม่ขับรถภาษาอะไรเนี่ยทำไมเป็นสกูปปี้เป็นแบบนี้
แม่จะพาไปเลาะ
ล้อเล่นใช่ปะ
ล้อเล่น
โอ้ยแม่ขับรถภาษาอะไรเกือบชนอีก
ไปเที่ยวให้สนุกนะวันนี้ เป็นวันพักของลูกใช่ไหม
มันนี่เป็นนอนเสาร์นะ
เป็นวันเสาร์แล้วก็ไปเที่ยว ครึ่งวัน
ไปตรงไหนเหรอแม่
ไปตรงไหนก็ได้ ลูกอยากไปไหน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมจะบอกบอกเป็น location นะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลไหม
เที่ยวทะเลมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่
ไม่รู้สิ
แต่แม่รู้ไหม
มุ่งหน้าไปเรื่อยๆหรอก
เดี๋ยวไฟแดงอยู่ตรงเนี้ยไฟแดงเออไฟเขียว
ไปเลย ไฟเขียวแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยแม่งั้นเราไปเที่ยวบ้านกันไหมแม่
ไปสิเนาะ
แต่มันมีดอกไม้ซากุระด้วยแล้วสกูปปี้ก็เป็นแบบนี้
แม่ก็อยาก แม่ก็อยากเห็นดอกซากุระว่าสวยแค่ไหน ช่วงนี้เป็นช่วงดอกกุหลาบออกดอกแล้ว
แม่อันนี้มันคืออะไรเราเข้าไปกันไหม
อันนี้คือใต้สะพาน
อ๋อ
ไปสิ
ไปตรงไหนเนี่ยแม่อะ แม่ขับรถแบบนี้ใช่ปะ อ้าวแม่ไปตามกำแพงทำไม
แม่เอี้ยวก่อน โอเคขึ้นไปข้างบน
โอ้ยมันขึ้นยากนี่แม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> รถไปไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้ หรือว่าผมอยู่ช่วยแม่กันไหม
มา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 
มาเดี๋ยวผมจะอยู่ช่วย หนึ่งสองสามแม่ไปเลย
เอาแฮงๆเลยลูกเอาแฮงๆเลยโอ้โหสุดยอดเลย
เออ แม่
ขอบคุณนะลูกนะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
แม่โอ้โหแม่ขึ้นไปสูงเลยเนี่ยทำไมไม่รอผมก่อน
สุดยอดเลยรถจักรยานเรามัน
ไม่ใช่จักรยานนะรถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์เราไม่มีแรงพอ
น้ำมันเหลือ
โอเค
แต่ผมขี่ได้ไหมไหนลองดูก่อนสิ แม่ผมขี่ได้อยู่แต่มันได้อยู่แม่
โอเคเดี๋ยวไปต่อ
แม่มาเกาะหลังผมเนี่ย แล้วผมจะขี่
ไปเลยลูก
แม่ผมขี่ได้อยู่แต่ผมเล็งให้หนึ่งได้ไหม เล็ง
ได้ให้ลูกเป็นผู้แม่จะเป็นผู้ซ้อน
แม่ แม่วันนี้มันเล่งเร็วแล้วนะ
ค่อยๆไปนะ ระมัดระวังนะ
นี่ผมขับรถแบบนี้ไงมันเกือบล่ม
ไปเที่ยวบ้าน ดอกซากุระใช่ไหม
ใช่สิมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแม่บอกบอกผมหน่อยสิ
ช่วงนี้เป็นช่วงดอกกุหลาบ สวยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆสิ ทางไปบ้าน สวนดอกกุหลาบ
นี่ผมขับรถแบบนี้ได้
โอ้ยค่อยๆแนะจะตกรถอยู่แหละ
แต่ผมเล็งเขาคอยแล้วกัน แต่วิธีการเขาทำยังไง ปะเล็งแล้วก็ป้ามันทิ่มแล้วให้มันเลี้ยวไปก่อนเหรอ
โอเคไปเลย ตรงไปเลยรีบไป
โอ้โหรถซูกุปี้เป็นอะไรวะทำไมถึงขี่ช้า
ธรรมชาติสวยงาม
รถซูกุปี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันเยอะๆรถซูกุปี้อาย ชื่อโอ้ย
โอ้ยแกขับรถอ่านระวังลูกโอ้ยตายละตายละตายละโอ้ย
โอ้ ย แต่ แม่แต่ผมไม่ได้เจ็บ
ค่อยๆสิระมัดระวังตัวสิขับรถน่ะ
เอาแม่ แล้วผมจะขึ้นไปยังไงโอ้ขึ้นยากอีกโอ้แม่มองอยู่ช่วยผมได้ไหม
เดี๋ยวแม่จะลงช่วย
แม่ลงมาก่อนแม่จะทำอะไรอยู่ตรงนั้น มา
โอเค
หนึ่งสองสามเออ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 
แม่ไปเลยอย่า โอ้ยไปได้แล้วไปได้แล้วทางขึ้นค่อยสูงปานนี้
โอ้โอ้ยมันขึ้นยากอีกแล้วเนี่ยอย่าบอกนะต้องวิ่งเร็ว เดี๋ยวแม่ทำไมเดี๋ยวแม่
โอเค ถึง
เอาแม่ เอา
อะไร
แม่ทำไมแม่ไม่ไม่วิ่งกับผม
โอ้ถึงแล้ว ดู เดี๋ยวแม่เดินไป
โอเคค่ะแม่ ทำไมแม่อยู่สูงขนาดเนี้ย และแม่ใส่รองเท้ายาวทำไม เมื่อกี้
ถึงสักที
แม่เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิขึ้นมาสูงภูเขาก็สูง
พุ โอเค
เราไปเลยไปกันต่อเถอะ
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าภูเขาน่าจะสูงอีกแม่ยูช่วยอีกนะ ถ้าภูเขามันสูงอีก
น่าจะไม่มีแล้วแหละ รีบเร่งไปเลย
นั่นไงภูเขาสูงขนาดเนี้ย โอ้ย โอ้ยโอ้แม่มาช่วยยูยูช่วยผมหน่อย โอ้
ทำไมอ่ะ มันหนักเหรอ
มันหนักรถเนี่ยแม่ออกก่อนได้ไหมมันจึงขี่ได้ไหม
โอเค
โอเคแม่ออกก่อน แม่ไปแม่วิ่งไปขึ้นอยู่ข้างบนก่อนนะเดี๋ยวผมจะมานำหลังแม่
ค่ะ โอ้ย ถึงสักที
โอเคขี่รถสกูปี้ต่อ โอ้ยโอ้มันขี่ยากเหมือนกันนะเนี่ยทำไมผมตัวหนักเนี่ยผมเป็นตัวเละแล้วเนี่ยทำไมมันต้องหนักวะไม่รู้เหมือนกันวะ เออแบบนี้แหละไม่มีคนขี่ ถ้าขี่สองคนมันก็หนักรถสิเฮ้ย แม่ผมมาแล้วครับ
มาแล้วมาเลย สวยจังเลย นานแล้วไม่ได้มาที่นี่แล้ว
อ่ะอันนี้มันรถใคร แล้วจอดรถอยู่ที่ไหนก่อนนะจอดจอดไว้อยู่ในห่มไหม
จอดอยู่ไหนก็ได้
จอดอยู่แถวนั้นแหละ แม่อย่าลืมล็อกคอนะล็อกคอ ล็อกคอรถมึงเที่ยวโจรจุง จอดรถอยู่ตรงนี้ไหมกันไหม
โอเค
จอดอยู่ใกล้ๆบ้านหลังนี้แหละโอ้แบบบอดวันนี้ไม่มีแดด
อย่าดูกล้องตะล่างไม่มีแดด
นี่แกนี่แม่ล็อกคอแบบนี้เหรอ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
อืม แล้วแม่อุ้มผมไปตรงไหน
ไปขึ้นไปข้างบนสิ
ทำไมแม่ไม่ไปตรงนู้นอ่ะผมเห็นดอกไม้ซากุระเมื่อกี้
โอ้เนาะ อยู่ทางนู้นมันสวยเนาะ
ขี่รถซุกุปี้ไปตรงนั้นกันไหมแม่
ใช่ ไปกลับเลย กลับลงไป
เอาแม่ทำไมแม่ถึงโดด
มันช้า
ว่าแม่ ว่าแม่รีบไปใช่ปะ
ใช่ มามามาแม่จะเป็นผู้ขับ ลุกขึ้นมาเลย ขึ้นรถ
ผมขึ้นแล้วครับ
ไปเลย ไปบ้านที่มีดอกซากุระ
แม่จะเอารถจมน้ำทำไม
ไม่ ไม่ต้องจม เดิน
โอ้ย
ไม่ไม่ต้องไปริมฝั่งน้ำสิ
ผม เอาเอาแม่ขับทำไมล่ะแม่ขับไปตรงนั้นทำไมโอ้ย
ค่อยๆ
แต่รถซุกุปี้เป็นอะไรเนี่ยมันเริ่มวิ่งเร็วใช่ปะ
โอ้โห ทีนี้ยิ่งสวย
แม่ขับรถทำแม่ขับรถอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ยิ่งสวยจริงเลย ดอกซากุระสวยจังเลย โอ้โห
แม่ขับแม่ขับรถภาษาอะไรเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้หมุนไปหมุนมา พ่อแม่ซิ่งใช่ปะ
สุดยอด ความกล้าของแม่
ทำไมแม่ทำได้น่ะผมลองทำก่อนสิ ผมทำได้อยู่นะแม่
โอเค แม่จะชม ดอกซากุระ ไปใกล้ๆดอกกุหลาบสิ
ไม่เอานะแม่บางเทื่อ
สวยจังเลย โอ้ สุดยอดธรรมชาติ
แม่ ไม่เอาไม่ต้องไปไปอยู่กับต้นไม้บางเทื่อมันมีตุเพิ่งนะ
ไม่มีจ้ะ
แม่ผมขอซิ่งก่อนนะ ซิ่งรถเอาแม่จะมาตามทำไม แม่ไปชมวิวสกุลาสิ เออแบบนี้ได้แหละเออแม่ออกไกลๆสิเกือบชนแม่
ระวังนะ
เอ้ยอู้เกือบชน มาผมจะไปซิ่งอยู่ตรงนั้น เออแบบนี้แหละ แม่อันนี้ผมซิ่งได้อยู่นะแม่
โอเค
ผมซิ่งแบบนี้แหละ โอ้ เอา
ขึ้นไปโตไปบ้านเถอะ ขึ้นไปถึงบ้าน ไปข้างบนเลย ไปกลับ
แม่ ผมขอขี่รถไปจอดอยู่ตรงนู้นนะ
โอเค เอารถไปไว้กล้อง
หรือว่าเอาขึ้นเมียนอยู่ข้างบนกันไหม
ไม่ เอาไว้กล้องก็ได้ดีละ
ขึ้นถึงมันจะเป็นอะไรแม่
มันหนัก ใครจะจูงไปได้
มาเดี๋ยวผมจะซิ่งเลยนั่นไงเมื่อกี้มันขึ้นไปได้นั่นไง อันนี้ผมเก่งไหมแม่
สุดยอดเลย ขึ้นได้ยังไงอ่ะ ได้ไหมนั่นนั่นนั่น <laughs> ตกแล้ว
โอ้ ย
เกือบ ตกข้างไปข้างล่างระวังตกไปข้างล่างนะ
เอ้า เอ้
จะตกไปข้างล่างอยู่แล้ว
ย โอ้ย
มันไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปสิ เราลงก่อนเถอะ เดี๋ยวตกไปข้างล่าง
เราจะเอ้ยล้อรถ ถอยหลังก็ไม่ได้อีกโอ้
เอาลงไป
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ซ้าย เอาไปจอดอยู่ข้าง อยู่
เอ้ยขับลงทะเลแหละ
ข้างล่าง ไป เอาจอดอยู่ข้างล่างแล้วเราก็ขึ้นไป หาอาหารกินในตัวบ้าน
โอเคถึงละ
อยู่ข้างบน
เอ้ยล็อกคอด้วยโอเคล็อกคอแค่นี้แหละ อืม เอ้า
ไปเลย ขึ้นไปข้างบน
แม่อุ้มผมหน่อยนะ
โอเค ขึ้นไป
ผมไม่ตัวหนักหรอแม่
เคขึ้นไปข้างบนเลย
เมื่อกี้รถขึ้นบนนี้ไม่ได้หรือเปล่าเมื่อกี้น่ะ แล้วสุกุปี้เป็นอะไรวะ แม่แม่จะอยู่ชั้นชั้นสองหรือว่าอยู่ชั้นสาม
ไปหา เอาขึ้นไปข้างบนก่อน
ข้างบนนั้นจะเป็นอะไรดีนะแม่ ทำไมมันมีแต่แอ่งน้ำ
มันถึงจะได้เห็นวิว จะได้ชมวิวไง สวยไหม
สวยแต่อันมันนี่มันมีแต่แอ่งน้ำอาบน้ำตอนกลางคืน
โอเค
อะแม่แม่ทำอะไรเนี่ย
โอเคอยู่ อยู่ที่นี่แหละ
แม่ทำอะไร โอ้ย
<laughs> อ้าวอ้า
โอ๊ยโอ๊ย
ว
แม่เมื่อกี้แม่เป็นฮีเมื่อกี้แม่เป็นฮีโร่เมื่อกี้เหรอ
เกือบตาย ใช่ มา มาอาบน้ำ
จะบ้าหรือเปล่ามันร้อน แต่มันต้อง
อาบน้ำอุ่นไง อาบน้ำอุ่นแล้วก็ไปกินข้าว
แม่อย่าปั๊บ
เปลี่ยน เปลี่ยนชุดแล้วก็กินข้าว
แม่ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนน้ำอุ่น
ผมอดผมอดไว้ก็ได้นะมันร้อนไหม อืม
โอ้ อาบน้ำ
ลูก เดี๋ยวผมไม่ร้อน
อาบน้ำแล้วก็ไปเปลี่ยนชุด
บ้าเหรอ ส่งผมเปียก โอ้สูงมากเลยแม่
มาชมวิว ชมวิวก่อน
รถมอเตอร์ไซค์เราจะหายไปไหมรถมอเตอร์ไซค์
ไม่หาย เราอยู่ที่นี่แหละ ชมวิว
จะอยู่ที่นี่ทุกวันเหรอเนี่ย
เราอยู่ที่นี่ ไปหาอะไรกันกินก่อน
แต่เราไม่มีห้องครัวแม่มีกับข้าวเยอะๆไหม
ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราต้องหาเอาเองแหละ มาทำกับข้าวกินเอง
แม่แม่ทำอะไรเนี่ยหมุนไปหมุนมา เออแม่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรหอยดำๆแม่ยี่ผมเห็นหอยดำๆคืออะไร
สิบนาที
แม่มาตามผมเลยนะอันนี้คืออะไร
อ๋อ อันนี้เป็นเตาไฟสิ
มันน่าจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่แหละ
เตาไฟที่เวลาหนายามหนาวจะได้ข้างไฟข้างเตาไฟ
อันนี้เป็นปุ่มเยี่ยม อ้าว
หัวแก
เอาไม่ใช่แกนะผมเป็นอันนั้น
มานั่งที่นี่กินข้าวก่อนไปหาข้าวกินก่อน
โอเค
หาข้าวกินแล้วก็นอน
โอเคหนึ่งชั่วโมงผ่านไป โอ้แม่นี่มันเริ่มดึกนี่มันเริ่มมืดแล้วเนี่ย
เริ่มค่ำเริ่มใกล้จะค่ำละมากินข้าวแลง
แม่ผมกินอิ่มแล้วแม่และแม่กินอะไรเนี่ย
ให้กินของหวานจ้ะ
สีเขียวเป็นอะไรผักใช่ปะ
เป็นของหวาน
ผมขอไปอาบน้ำอยู่ข้างบนก่อนนะ
จ้ะ
แม่จึงมานำหลัง
ระวังตัวนะลูกนะ
มึงเที่ยวตกจากที่สูงเหรอ ผมก็เป็นฮีโร่เหมือนแม่ เดี๋ยวรู้ละ
จึงงาม
อู้แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ยแบบนี้ก็ได้เหรอ สแกนสแกนยนต์ โอ้อาบน้ำก็สบาย สดชื่น เฮ้ย โอ้ยหายใจไม่ออก ไปเปลี่ยนชุดกว่าเปลี่ยนชุดคือ
เปลี่ยนชุดนอน
แบบนี้แล้วกันโอ้เสร็จเรียบร้อยผมขอไปนอนก่อน จะเบื่อและ ดอกไม้ซากุระ ระวังผมตกบันได วิว นี่แบบนี้นี่แหละโอ้โห ผมเก่งไหมที่ผมทำแบบนี้เออผมเท่เว้ย แม่เมื่อกี้ผมผมตกจากที่สูงและผมบินได้
มาแล้วเหรอลูก
มาแล้วสิผมนอนก่อนนะ
โอเค นอนราตรีสวัสดิ์นะ
โอเค
อิ่มแล้ว อาบน้ำก่อน แล้วไปชมวิวก่อนนะ
โอเคค่ะแม่ระวังตกด้วยนะ เอิม
ไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำอยู่ข้างบนก่อน ชมดอกซากุระ เราไม่มีปีกก็เหินได้ หอได้ เอาอาบน้ำก่อน อาบน้ำ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน อุ้ย สุดยอดเลยน้ำอุ่น อาบน้ำแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนชุดก่อนนะ เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปนอน โอ้ ดึกแล้ว โอ้ น้ำทะเลสวยจังเลย ไฟฟ้าก็แจ้งครึ่ง สวยมากเลย โอ้ อะไรสีฟ้าๆอยู่ที่นั้นน่ะ สวยจังเนาะ ดอกก็ซากุระก็สวยดี
เอาแม่ แม่มาแล้วเหรอทำไมเปลี่ยนสีเหมือนผม
ไม่รู้สินะ
เอาผมเสื้อผมเป็นสีฟ้าและส้งผมเป็นสีไม่ไม่ไม่ใช่เสื้อผมเป็นสีน้ำเงินส้งผมเป็นสีฟ้าแต่ของแม่ล่ะก็เสื้อก็เป็นสีฟ้ากระโปรงก็สีเหลือง
ให้นอนเถอะ สาธุ นอนหลับฝันดีนะ เช้าวันต่อมา
โอ้ย เช้าแล้วเนี่ย เอ้ยลุกขึ้นก่อนอ้าวแม่ไม่ลุกขึ้นเหมือนผมทำไม
จะไปไหนต่อ
งั้นเราไปร้านหมูกระทะกันไหม
แล้วเราจะกลับไปบ้านเรามาเที่ยวทั้งวันทั้งคืนแล้ว ตอนนี้เราก็กลับบ้าน
แม่ผมอยากไปร้านหมูกระทะน่ะ
ไปสิ ออกไปเลย
หรือว่าแม่ไม่ไปหรือว่าผมไปคนเดียวเองผมขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็น
โอเค ลูกไปหาอาหารมาเรากินก่อนนะ
เออดีใจมากที่รถสกูปปี้ไม่ได้หาย แล้วผมขับเองได้ไหม
ได้
ผมขับรถก่อน รถสกูปี้ทำไมต้องขี่ช้าเนี่ยแม่รู้ไหม
ไม่รู้
ทำแบบนี้ได้ไหมแม่ทำแบบนี้มันไม่ได้ตกน้ำขนาดนี้ ยางรถไม่ได้ลื่น
ก็ค่อยนะ
โอ้มันเด้งดึงเลยหยกล้อโอ้ยมันเด้ง แม่เมื่อกี้ผมหยกล้อได้
เราจะไปไหนกลับบ้านเถอะกลับบ้านเลย
ถ้าแม่กลับคนเดียวเลยนะแล้วผมจะไปร้านหมูกระทะคนเดียวเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปส่งแม่ อยู่บ้าน
กลับบ้านแล้วบายบายเขาน่าจะมาก่อน
โอเค เออเฮ้ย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 
ขับรถให้มันดีๆหน่อย
เออผมไม่ซิ่งก็ได้ผมเล็งเท่านี้นี่ เออนี่ผมทำแบบนี้แหละแม่ ผมเก่งไหมที่ผมทำแบบนี้
เก่งสิ
เออแบบนี้เอง
กลับมาถึงบ้านแล้ว
ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ซี บี บี กันไหมแต่เราไม่มี ซี บี บี แม่แม่ขี่รถ ซี บี บี เป็นไหม
ไม่ไม่เป็น
ขาแม่ไม่ได้ยาวหรอ
ไม่
มีแต่ให้ผู้ชายขี่เหรอ รถเวฟร้อยแม่ขี่เป็นไหม
เป็นอยู่
เวฟ
เดี๋ยวมาถึงบ้านนะแม่จะมาทำงานบ้านแล้วลูกจะไปไหนลูกก็ไปนะ
แล้วผมจะซื้อรถรถเวฟร้อยให้แม่เลยนะ
โอเค
แต่ผมไม่มีตังค์ไม่เอาตังค์ให้ผมเลยนะ
โอเค
บ้านแม่อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่รู้ทางช่างเถอะ เฮ้ย
ค่อยๆไปสิ
เฮ้ย อย่ามาตำนะ ไม่มีไฟแดงเมื่อกี้ ทำไมมันต้องหยกล้อขนาดนี้ รถมอเตอร์ไซค์ก็ขี่เร็วมากโอ้โหอะไรวะ โอ้ยรถกระบะปิดปิด โอ้ยติดไฟแดงอีกแล้วเนี่ย
ทำไมไปจอดอยู่กลางทาง
โอ้ยลืมลืมลืมอุ้ยกลัวชนตูดเลยอะ รถใหญ่ชนตูด โอ้ไฟเขียวแล้ว ลืมดู
ระวังขับรถก็ต้องดูไฟ
บ้าน บ้านเราอยู่ตรงไหนนี้นะโอ้ย เฮ้ย นั่นนั่น นี่คุณมา นี่คุณมาอยู่แถวนี้ทำไมเกือบชน
เขาก็เดินตลาดของเขาสิ กลับ
เขาน่าจะออกกำลังกายแหละ
ถึงแล้ว โอเค ถึงบ้านสักที
แม่แม่ไปกับแม่อยู่บ้านคนเดียวเลยนะเดี๋ยวผมจะไปร้านหมูกระทะเอง
โอเค โชคดีนะลูก
โชคดี เออผมจะไปไหนกันนะไม่รู้แหละ
จากบ้าน
เออ ร้านหมูกระทะมันอยู่ตรงไหนดีนะไม่รู้แหละ เฮ้ยอะไรวะร้านหมูกระทะอยู่ตรงไหน เฮ้ย จะเบื่อ เอ้ย เกือบตายไปแล้วอ่ะ เอา รถเวฟร้อยอยู่ตรงไหนนี้นะต้องซื้ออยู่ร้านแหละ ร้านรถ แล้วผมเอารถสกูปี้มาจอดแล้วก็แอบแม่ถ้าแม่นอน แล้วเราก็ แม่ก็คิดว่าใครเอารถสกูปี้มาส่งแล้วเราก็ เอาก็เอามาส่งแล้วเราก็เดินไปแล้วก็ไปซื้อรถเวฟร้อยกันอ๋อแบบนี้เลยเอง วิธีการทำง่ายๆขับรถเล่นทำไมนะเออเออ เอ้ย เอ้ยไม่ได้เจ็บแค่ไหน ทำไมมันต้องเจ็บแม่ เอ้ย ขับรถเล่นสนุกเลย เมื่อไหร่จะอันนั้น แล้วกลับบ้านก่อนเลยเราก็จึงเดินไปซื้อรถเวฟร้อย รถเวฟร้อยคืออันนั้น เบื่อ หรือว่าซื้อรถอันนั้น รถเวฟร้อยดีกว่า น่าจะอันนั้น รถเวฟร้อยเอ้ย เอ้ย ปิดปิด เมื่อกี้บิดแกแรงทำไม กลับบ้านแล้วเราก็เดินไปซื้อรถเวฟร้อย รถเวฟร้อยคืออันนั้น โอเค แม่คะมาตามผมเลยผมซื้อเวฟร้อยมาให้แม่แล้ว
ลูกซื้ออะไรเหรอ
รถรถอันนั้นน่ะออกมาดูเลยรถเวฟร้อยเนี่ยนั่นน่ะรถคันสีแดงน่ะรถเวฟร้อย
โอ้ สุดยอดเลย อันนั้นซื้อให้แม่เหรอ
ใช่สิ
โอ้ ขอบคุณนะ
วันเกิดของแม่ไง
สวยจัง วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ ขอบคุณลูกที่รักแม่นะ
โอเคไม่เป็นไรหรอกเป็น
ขอบคุณนะ
เป็นยังไงบ้างกันเพื่อนๆชอบสนุกกันนะเออถ้าใครชอบในคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของวาวาด้วยด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย